ก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็อยู่อย่างเงี้ยแต่นี่ผมก็มาเข้าเรื่องที่ว่า ผมเองเนี่ยเป็นคนมอบเอง มีทำอย่างนี้คุณต้องมาขออนุญาต ถ้าคุณไม่ขอ อาคารอย่างนี้ให้เป็นของราชการไป นะฮะ
11 ตุลานะครับให้ท่านผู้ว่าได้ทราบว่ามติของที่เป็นงานนะครับแล้วก็เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ในการดูแล รักษาความเรียบการใช้เนี่ยจะให้เป็นประโยชน์จริงมันก็ต้องมีการส่งมอบอย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าของทรัพย์เขาก็ต้องมามอบซึ่งตอนนี้
ฉะนั้นเหมือนกับเราสร้างอาคารเนี่ยในที่ของคนอื่นเนี่ยผมเป็นเจ้าของนะ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยดูแลเนี่ยก็เท่ากับยกอยู่แล้วเป็นมติ
กันของชาวบ้าน นะครับเขาก็มีผู้ดูแลแต่ไม่ได้ยกเพราะฉะนั้นอาคารนี้ไม่ใช่ทรัพย์สินของทางราชการของประชาชน นะครับคราวนี้เมื่อในฐานะประธานคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้ดูแลรักษาตามกฎหมายเพราะว่า นะครับเพราะฉะนั้นที่ดินที่จัดสรรนั้นมันก็มีปัญหาว่าทรัพย์สินที่เป็นส่วนกลางส่วนรวมเนี่ย เนี่ยเพื่อให้ข้อแนะนำไป นะฮะของนั่นท่านจะมาร้องขอความเป็นธรรมกับอำเภอให้ช่วยแก้ไขนี่เรายังไม่ได้พูดเลย นะครับเพราะว่ายังไงจะเรื่องอาคารเรื่องอะไรนั่นคือเรื่องของข้อกฎหมาย ต้องแยกออกจากกัน นะครับตั้งอาคารต้องได้รับความยินยอมจากผู้ครอบครองที่หรือเจ้าของที่
ทางราชการเสียมันก็เป็นสาธารณะถูกต้องไหมครับ
ต้อง
มาตรา1หนูไม่รู้หนูไม่เข้าใจแล้วก็มาตรา20 21ไอ้ถ้าไม่มีคุณต้องรื้อ25ล็อก ที่คุณสร้าง
ต้องเรียนทุกท่านให้ทราบว่า อะไรที่กฎหมายมันนะครับคืองี้การทำงานเนี่ยมันต้องผสมปนกันแหละ ถูกไหมครับ ทำยังไง
ต้องเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์หรืออะไรนะ เขาไม่อนุญาตให้ซึ่งผลการประชาคมนะครับก็มีมติอยู่3ประเด็นด้วยกันก็คือเรื่องของ มติเอกฉันท์ที่จะให้ ที่ดินนะครับอาคาร2อาคารนี้ครับมีคงอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็มติที่2ก็คืออาคารนะครับที่อยู่ติดกับอาคารอีกอาคารหนึ่งก็ให้เป็นการปฏิบัติของเจ้าที่ตำรวจต่อไปนะครับแล้วก็3ในการ ดูแลรักษานะครับก็มอบให้ทาง ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับร่วมกันดูแลรักษา อำเภอเมืองได้รายงานให้จังหวัดทราบแล้วก็ จังหวัดได้ทราบแล้วนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่1ที่เราได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับส่วนประเด็นที่2นะครับซึ่งทาง คณะได้มาติดตามในส่วนเรื่องของการนะครับใช้ในเรื่องของการ อาคารนะครับซึ่งทางเทศบาลเนี่ยได้มีคำสั่งนะครับให้ระงับใช้อาคารนะครับเหล่านี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับก็เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่ของเทศบาลนะครับซึ่งทางอำเภอก็ได้นำเรียนข้อเท็จจริงให้กับ ผู้คณะผู้มาร้องเรียนได้รับทราบนะครับก็เป็นที่เข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่ามันไม่ได้มีการรื้อถอนอย่างที่เป็น ข่าวหรือเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับโดยเน้นย้ำให้ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้ไปประชาสัมพันธ์นะครับสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับชาวบ้านต่อไปนะครับนี่เป็นประเด็นที่2นะครับประเด็นที่3ในส่วนของเรื่องของการดำเนินการนะครับให้ถูกต้องนะครับในการใช้ประโยชน์จากอาคารนะครับก็ทางอำเภอนะครับ ก็ได้ชี้แจงนะครับวิธีการที่จะไปดำเนินการให้กับกลุ่มนะครับผู้ร้องเรียนเนี่ยได้ไปดำเนินการและจนเป็นที่เข้าใจนะครับประเด็นที่4ประเด็นสุดท้ายนะครับในการ ที่จะดูแลสาธารณประโยชน์นะครับหรือสาธารณูปโภคในหมู่บ้านเนี่ยนะครับต่อไปทางชาวบ้านก็มีความสงสัยว่าใครจะเป็นผู้ดูแลต่อไปนะครับทางอำเภอก็ได้ชี้แจงให้กับตัวแทนชาวบ้านที่มาวันนี้นะครับได้รับทราบไปแล้วแล้วก็น่าจะเป็นการดำเนินการนะครับของคณะกรรมการ จัดสรรที่ดินนะครับก็จะได้ทางชาวบ้านก็จะได้มีไปขอความ อนุเคราะห์จากทางคณะกรรมการจัดสรรที่ดินในการดูแล สาธารณูปโภคเหล่านี้นะครับต่อไปก็คงเป็น4ประเด็นที่ชาวบ้านได้มาพูดคุยนะครับกับที่อำเภอและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะครับ
มีความพึงพอใจ
ก็ได้รับความพึงพอใจนะครับ